สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากกรมสรรพากรนะครับ มีข่าวดีเขาเปิดรับสมัครสอบบุคคล เข้ารับราชการ หกร้อยสามสิบเอ็ด อัตราด้วยกันนะครับ ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครสอบ หนึ่ง ตำแหน่งนักตรวจสอบภาษีปฏิบัติการจำนวน สองร้อยหกสิบห้า อัตรานะครับ วุฒิปริญญาตรีในสาขาบัญชี บริหารธุรกิจทางบัญชี และต้องสอบผ่านภาคกของสำนักงานกพในระดับปริญญาตรีขึ้นไปนะครับ สอง ตำแหน่งเจ้าพนักงานสรรพากรปฏิบัติงาน จำนวน สามร้อยห้าสิบ อัตรา วุฒิปวส ในสาขาบัญชี การตลาด คอมพิวเตอร์ ธุรกิจการค้าระหว่างประเทศ ภาษาต่างประเทศธุรกิจ การจัดการโลจิสติกส์ การจัดการธุรกิจค้าปลีก การจัดการธุรกิจท่องเที่ยว การโฆษณาประชาสัมพันธ์ เลขานุการ การโรงแรมและบริการ การจัดการทรัพยากรมนุษย์ บริหารธุรกิจ การจัดการ การจัดการสำนักงาน เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ และสอบผ่านภาคกในระดับปวสขึ้นไปนะครับ สาม ตำแหน่งเจ้าพนักงานพัสดุปฏิบัติงาน จำนวน สิบหก อัตรา วุฒิปวสในสาขาบัญชี การเงิน การธนาคาร การตลาด คอมพิวเตอร์ธุรกิจ ธุรกิจการค้าระหว่างประเทศ ภาษาต่างประเทศธุรกิจ การจัดการโลจิสติกส์ การจัดการธุรกิจค้าปลีก การจัดการธุรกิจท่องเที่ยว การโฆษณาและประชาสัมพันธ์ การเลขานุการ การโรงแรมและบริการ การจัดการทรัพยากรมนุษย์ บริหารธุรกิจ การจัดการ การจัดการสำนักงาน เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ และสอบผ่านภาคกรในระดับปวสขึ้นไปนะครับ การรับสมัครสอบ ผู้ประสงค์จะสมัครสอบสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ต ตั้งแต่ ยี่สิบห้า มกราคม ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ หกสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการ ที่เว็บไซต์ ที เอ เอ็กซ์ ดอท ไทยจ็อบจ็อบ ดอท คอม สแลช ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้า สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ